บนพื้นที่สาธารณะอย่างเป็นระเบียบพลิกฟื้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของรังสิตตลาดกลางตลาดนครรังสิตสถาน
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม เราขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขอเชิญชวนนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับไปช่วยกันสนับสนุนทีมงานคนรักปทุมเปลี่ยนแปลงนครรังสิตในการเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องจะได้ทีมงานคนรักปทุมเปลี่ยนแปลงนครรังสิตนะครับ
เสริมการชาติ
ได้ให้ให้โอกาสพี่น้องนะครับ
การนครรังสิต นะครับเพื่อเพื่อที่จะไปกวเพื่อหนุนสนับสนุน นะครับของหน่วยงานสมาคมต่างๆนะครับ ดังนั้นเราจะสานต่อสวัสดิการนะครับและยกระดับสวัสดิการที่มีเนี่ยให้มากขึ้น นะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า นะครับสิ่งตรงนี้มันก็จะมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชำระเงิน อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ตามนโยบายที่เราวางไว้นะครับ นะตามนี้นะครับ เราไม่มีล้มไม่มีอะไรแน่นอนแต่เราจะเข้ามาช่วยกันอุดหนุนสนับสนุนสานต่อให้มันดีขึ้นอย่างอันนี้ครับเนี่ยจะรวมอยู่ในนั้นทั้งหมด พวกกองทุนสวัสดิการชุมชนใช่ไหมครับของ เราของของนครรังสิตเนี่ยนะครับเราจะต้องสานต่อสวัสดิการและยกระดับสวัสดิการให้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะด้านต่างๆนะฮะอันนี้เราตั้งใจที่จะทำอยู่แล้ว ครับไม่มีทิ้งแน่นอนครับพี่ฝากไว้ด้วยครับ นะครับครับ
มานานแล้ว
ได้ครับ
ต้อง
ทำไม
ครับ
ต้องเปลี่ยนแปลงครับ ต้องพัฒนาขึ้นครับ
ใช่
ลุงดำ
ขั้นแรกเนี่ยผมอยากให้มีไฟมีทางเดินให้มีให้มันมีอะไรต่ออะไรเออให้มันดีให้มันเรียบร้อยก่อน
ความสว่าง ครับ
แล้วต่อต่อมามันก็ได้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ค่อยๆขยับนะครับค่อย
มันก็ได้เกิดขึ้นเรื่อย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 คุณรู้กันเนี่ย
ๆครับ ครับ
สุดทางไอ้ สะพานปูนเนี่ยนะมันจะมีรั้วอยู่อยู่ครึ่งทางเห็นไหม
อืม
ก่อนจะสุดนะ
อืม
ก่อนจะทำทำไมถึงไม่พูดกับชาวบ้านเขาก่อนนะหน้าอา ที่ดินเขามีโฉนดกันแต่ไปทำไปไปฝางไปอะไรเขานะเขาก็ไม่ยอมเขาไป ทำไม่ไอ้ไอ้อะไรรั้วฝางอยู่อะไรนะ
อืม
สุดท้ายเลยเห็นไหมคุณเดินมาคุณเดียวก็เห็น
อืม
จะมีจะมีตรงบ้านในอะไรในในวิทย์อะไรอะไร
อืม
นั่นน่ะจะมีทำไมถึงทำอย่างนั้นผมว่าไม่เข้าท่า
ครับ
เห็นไหม
อืมเป็นเอกชนไม่ใช่ของเทศบาล การก่อตั้งเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณยายเป็นสมาชิกอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดมันจะล้มเนี่ยมันต้องอยู่ที่สมาชิกในสมาคม ถ้าเกิดคนที่เป็นหัวบริหารเนี่ยนะครับเขาจะล้มเขาจะลาออกหรือจะล้มเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาชิก สมาชิกต้องฟ้อง กับคนที่จะล้ม นะครับหรือถ้าเกิดผู้บริหารที่แต่งตั้งมาเขาลาออกสมาชิกก็ต้องเลือกตั้งสมาชิกขึ้นไปบริหารแทน นะครับอันนี้คือส่วน ถ้าถามว่าจะล้มได้ไหม เราเหรอครับ คือผมต้องเรียนก่อนว่าเรารู้จักกันนะครับ และเราก็สนับสนุนในความเป็นประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็เห็นประโยชน์สู่ของชาวบ้าน ครับ อ๋อ ครับ มันต้องมองตรงนั้นนะครับคุณยายนะครับ ครับ ส่วนนโยบายเร่งด่วนที่เราอยากจะแก้ไขนะครับ ก็มีเรื่องของการจราจร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการจราจรติดขัดมากนะครับ ในพื้นที่ต่างๆนะครับ โดยทั่วของนครรังสิตไม่ว่าจะเป็นเส้นเลียบคลองนะฮะหรือเส้นเมนหลักๆนะฮะ ตอนนี้เราต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของน้ำประปาไหลอ่อน บางพื้นที่ไม่ไหล และก็ไม่มีบางพื้นที่ไม่มีน้ำประปา
อืม
ซึ่งผมมองว่านครรังสิตเองเราควรที่จะผลักดัน
ครับ
นะครับ ให้มีน้ำประปาทั่วทั้งนคร
ครับ
แล้วก็มีน้ำประปาที่ไหล
อืม
ทั่วสะดวกสบายครับ
ครับ
นะฮะ แล้วก็เรื่องของสาธารณสุข
อืม
นะฮะ เราควรที่จะจัดตั้งศูนย์การแพทย์
ครับ
เพิ่มเติมเข้าไป เพื่อลดปัญหาการแออัดในโรงพยาบาล
ครับ
นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยในโรงพยาบาลเองมีจำนวนของผู้ป่วยมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ได้มีโรคระบาดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ที่แพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้คือโควิดนี้ฮะ
อืม
มันจะได้ช่วยในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อตรงนี้ เพราะจะลดจำนวนคนไข้ที่แออัดในโรงพยาบาล
ครับ
ฮะเราต้องทำ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของการจัดปรับทัศนียภาพนะครับของตัวนครรังสิตเองนะฮะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าที่มีสายไฟระยงระยางเยอะนะฮะซึ่งเราได้ลงพื้นที่แล้วเราก็เห็นอยู่ว่าทุกวันเนี่ยมันบดบังทัศนียภาพต่างๆฮะก็มีในเรื่องของหมาแมว
ครับ อืม
จรจัด ซึ่งในซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเยอะมาก และในจังหวัดปทุมเองจากที่ผมได้ศึกษามานะฮะสุนัขจรจัดหมาแมวจรจัดเนี่ยแค่สุนัขเนี่ยก็มีจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่น ตัวทั้งจังหวัด
ครับ
ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากที่ยังมียังไม่มีที่พักพิง
ครับ
เราก็ควรที่จะร่วมกันแก้ไขกับจังหวัดนะครับ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของน้ำเน่าเสียนะฮะตรงนี้ก็เยอะที่เราต้องช่วยกันแก้ไข เพราะว่ามันจะทำให้คุณภาพชีวิตต่างๆนะครับ เวลาเราลงพื้นที่เราก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนในนครรังสิตเองเนี่ยได้พักอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีน้ำมีกลิ่น
อืม
ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะฮะในในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องเรา
ครับ
ฮะ คือผมมองว่าในส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เราตั้งใจและเป็นนโยบายของเรา นะฮะ การที่มีสวัสดิการให้กับพี่น้องในนครรังสิตอยู่แล้วนะฮะที่จัดตั้งมาเนี่ยเราจะยินดีที่จะสานต่อนะครับและเราก็ต้อง เพิ่มสวัสดิการต่างๆนะฮะ ให้พี่น้องประชาชนในนครรังสิตเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม นโยบายของเราเนี่ยทำได้จริง นะฮะแล้วก็นโยบายอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของนโยบายของเราที่จะสานต่อและต่อยอดสวัสดิการเพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวนครรังสิตทุกอย่าง ครับผม